มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอสเธอร์เผยความสัมพันธ์แฟนหนุ่มเคนภูภูมิ หลังถูกจับตามอง ซุ่มเลิกเงียบ นักแสดงสาวมากความสามารถอย่างเอสเธอร์สุปรีลีลา ที่ตอนนี้มีข่าวว่าซุ่มเลิกเงียบกับแฟนหนุ่มเคนภูภูมิ ล่าสุดทางด้านฝ่ายชายบินไปเรียนที่ต่างประเทศทำให้ถูกมองว่าทั้งคู่รักสั่นคลอนหรือเปล่า แต่ไม่ต้องเดาแล้วนะคะ เพราะว่าเอสเธอร์เองออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ โดยบอกว่า เอสเธอร์เผยสิ่งที่ยึดเหนี่ยวตอนนี้ไม่มีเลย แต่ยังมีความรักให้กันอยู่เหมือนเดิม เหมือนเป็นคนในครอบครัวไปแล้ว แต่ด้วยความสัมพันธ์แบบแฟนไม่ค่อยมีเลย ตนไม่อยากฝืนตัวเอง ถ้าเขากลับมาแล้ว มันพัฒนาดีขึ้นแล้ว เป็นแฟนต่อ แต่ถ้าคบกันไปแล้วไม่ดี รู้สึกก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า 3 เดือนนี่ถือเป็นการวัดใจ ตอนนี้ก็คบกัน 7 ปีไม่ใช่อาถรรพ์แน่นอน ยืนยันสถานะยังเป็นแฟนกันอยู่ ถ้าถามว่าพี่เคนบินลัดฟ้าไปเรียนที่ต่างประเทศเหงาไหม เจ้าตัวเผยว่าไม่เหงา พี่เคนไปเรียน อาจจะด้วยช่วงนี้ทำงานเยอะ และด้วยความเคยชิน รอบนี้พี่เคนไป 3 เดือน ตอนนี้ก็ผ่านไป 1 เดือนแล้ว ก่อนไปก็ไม่เชิงปรึกษา แค่แจ้งให้ทราบเฉยๆว่าฉันจะไปนะ ถามว่าคิดถึงไหมก็นึกถึง คือคู่ของตนเป็นคู่ที่ชิลมากๆ จนงงว่าเป็นคู่ที่ปกติไหม เพราะยอมรับว่ามีการตั้งคำถามกับตัวเองว่าชิลเกินไปหรือเปล่าส่วนตัวก็คุยกับพี่เคนเรื่องนี้แล้วได้คำตอบว่าต่างคนต่างชิล อาจจะด้วยความที่ตนไม่เรียกร้องอะไร เพราะว่าต่างคนต่างโฟกัสที่งานที่ทำอยู่ เอสเธอร์เผยความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มเคนภูภูมิหลังถูกจับตามอง ซุ่มเลิกเงียบ สรุปแล้วทั้งคู่ยังคบกันอยู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ